บ่มีหลังคา พอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่ กับธูปเทียนและดอกไม้มาขอไหว้เบิ่งแยง สาธุเด้อ งัวสิมาให้ผู้บอกแจ้งแจ้ง โอ้ยแจ้งแจ้งฉลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมาน ได้นั่งพิงนอเสาหัว ได้นั่งพิง นอเสา หัว มือนี้ลูกมาอธิษฐานมือนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบ้านให้สุสานลูกแน่ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถอะนาปูนาขอไว้วันทาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเข้ามายึดหมดเอาไปจำเป็นปีนี่ก็ติดมลพิษก็มีโรคร้ายราวีให้พ่อดลบันดาล ขอวันท่านเทวดาทุกเราขอวันท่านเทวดาทุกเราลูกมาขอเพิ่นเจ้าให้นำคุ้มรักษาไต่ลูกฟ้าพ้นกะโลกอดตายลูกที่ลำถวายให้อยู่สวยเข้าดีอัญเชิญเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิ่งสถิตอย่าให้ลูกอดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีซุกหัวนอนขอวันท่านเทวาทุกเราขอวันท่านเทวาทุกเราลูกมาขอเพิ่นเจ้ามาวอนไหวเบิ่งแยง เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าขาช่วยลูกหลานอีกทีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักใบยังดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงมวยอยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงมวยอยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ขอวอนให้บารมีเจ้า ปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสร้างห่วมกันสร้างวันนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวันนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงนอต่อพระองค์ลงนอ
โอ้ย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  ครับเมื่อคืนนี้นะครับคนมันหลายนะครับมันจะขี่ตุ่มมันจะเล่นจักหน่อยเมื่อคืนไม่เป็นบุญหมอลำ
เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าขาช่วยลูกหลานอีกทีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักใบยังดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วย
เฮ้เฮ้
จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงมวยอยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงมวยอยู่ดีเพราะบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสร้างร่วมกันสร้างวันนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวันนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงนอต่อพระองค์ลงนอ
เฮ้ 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 โอ้ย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  ครับอ่าลีลาการฟ้อนนะครับถือว่าเป็นบุญตาของลูกของหลานที่เห็นในลีลาการฟ้อนของอาจารย์สมจิตบ่อทอง เมื่อคืนก็ได้ฟ้อนซ้ำฝนไหล
ผ่านไปนะคะวอนปูขอหวย อ่ะวันนี้มาฟัง อดีตรักกุหลาบแดงอีกผลงานก่อนลำหนึ่งเนาะค่ะปูเพิ่นเลียวไปวุ่นนี่ เพิ่นว่า บ่ทันเหลียวเด้เนาะ อ่าล่ำทา ปูเอ้ยคันเหลียวแล้วก็บอกเด้อ เพราะว่าเพิ่น
ประสานน้ำผลได้เด้อผู้ใดก็ได้ท่านแล้วเด้อ
อ่าถามปูเบิ่งได้เด้อเพิ่นพร้อมก็บอก ย่างไปจักหน่อยถามปู ล่ำทา
ครับผมพบกับอีกผลงานเพลงหนึ่งนะครับอดีตรักกุหลาบแดง
อดีตรักกุหลาบแดงครับผม
ครับฝากติดตามในช่อง YouTube นะครับของแม่ครูหอมหวนนะครับเกียรติรุ่งเรื่อง
เดือนกุมภา มาถึงแล้ว บ่ได้มีวี่แวว คนคนนั้น ที่อ้ายส่ง กุหลาบแดงยังมันคง ยังคิดถึงข้างก่อนกี่ มาปีนี้ได้นั่งเสริม คิดถึงครั้งก่อนกี่ เฮา ยห่วมสัญญากัน กุหลาบแดงคือพยาน สิหักกัน บ่ไม้ มั่งแต่เป็นอย่าง บ่คืน คง
เฮ้ อดีตละกุหลาบแดงนะครับ เฮ้เฮ้
อดีตปีกลายเคยให้สัญญา เมื่อเดือนกุมภาวันวาเลนไทน์ อายฝากดอกไม้ให้เธอปีกลา
เฮ้เฮ้
ย วันนี้ทำไมน้องลืมสัญญา หรือเจ้าไปมีผู้ชายเดินควงหรือไม่เคยห่วงผู้คอยอยู่นา
เฮ้เฮ้
กุหลาบแดงเหี่ยวเช้าคอยเจ้าคืนมา สิบสี่กุมภาวันวาเลน ไทน์
เฮ้เฮ้
ยังจำได้น้องบ่เคยลืมสัญญากับพี่ใช่เอ๋ยใช่ตั้งแต่ปีก่อนกี่เคยมั่นว่าความอยากอยู่รวมคนหักสัญญาอยู่หัวหน้าน้ำกันบ่มีวันลืมได้ สิบสี่กุมภาอยากมาเหมือนกัน
เฮ้เฮ้เฮ้
แต่ไม่ว่างงานคิดถึงคนไกล กุหลาบสีแดงอายให้แทนใจ น้องยังจำได้พี่ชายคนเดิม
เฮ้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 
เสียงเพลงเพลิบคิดทอดความหลังปีไก่ยังอยู่กุหลาบแดงที่มอบไปสู่คนนั้นบ่ลืม
ฟ้าครึ้มน้องบ่ลืมลงยังรักมั่นคงด้วยสัจวาจา
จะได้พบน้องนางอีกคราสิบสี่กุมภาน้องจ๋าอย่าลืมหรือไปอยู่เมืองกรุงสูงส่งหรือเจ้าหลงแสงสีเมืองไกลไอ้คนนี้แอบคิดน้อยใจจะรู้บ้างไหมว่าใครอกตรอม
ไอเอ๋ยยังจำคำมันเรารักกันด้วยกุหลาบสีแดงปีนี้ไออย่าคิดระแวงคิดถึงอย่างแห้งวันแห่งสองเรา เสียงคือเศร้าเป็นสีเงาเงาคำเบาบ่เสือนใช่เอ๋ยใช่น้องสิกลับตาปงปีหน้าพบกัน
ไอ้วันหัวใจเสียจริงไม่มีผู้หญิงคนนั้นกลับมาเมื่อไรจะหวนกลับนาเมื่อไรจะหวนกลับนาสิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์
ยังจำได้สิกลับไปไว้หูว่าไอ้คอยอยู่เป็นจังไหนก็สิฮักนกคู่คนนี้บ่ลืม
กุหลาบอายยังหักคนเดิมกุหลาบอายยังหักคนเดิมคิดถึงตอนนอนหน้ากูห่วงน นางนอง สินางของน้องคอยเจ้าเออ
เฮ้เฮ้ ครับเป็นผลงานนะครับคู่ขวัญสืบตำนานนะครับ เฮ้
กุลสีจักสองก่อน ผู้เพิ่นสันเขาอยู่ว่าซั่น หอมหวนวดแฟนนะคะกับแม่ห้างั
อ่าสวดๆนะคร บ
ค่ะผ่านไป หลวงปู่เพิ่นสันเขาอยู่ อ่าอีก
เอาหอมหวนวอนแฟนแม่ห้างกระซ่าสองตัว
อ่า อ่าโศกมันน้ำกันเด้อมื้อนี้มาร่วมบุญน้ำกันนะคะ ลอยยอด <laughs> ลำลายเสียงก็เหมือนติ
ลำลายออกก็บ่ออก
บอกตั้งแต่เลขถือเท่านั้นล่ะ บอกบ่ออกก็เป็นหยังก็จะบอกเลขถือ มาหนึ่งกับมาหกนะคะหาตัวไซเดอร์หนึ่งกับหกผู้ว่าเขาอยู่ว่าซั่น
ขอเสียงคนสิรวยได้เร็ว
เออใครอยู่
เงียบแท้
เงียบเหงาวังเวงหลาย เอาเงินเฮียเดี๋ยวบ่ หกอีหลีหกอีหลี อ่าหอมหวนวอนแฟนนะคะ นางรับเลยสินอนรับก่อน เพิ่นเมียแต่เมื่อคืนนี่ เหย่าเมื่อสุคนแล้วค่ะงานต่อกัน
<laughs>
หอมหวนคร่ำครวญออดอ้อนแฟนเพลงร้องกล่อมบรรเลงแฟนเพลงจงโปรดเห็นใจ ด้วยความรักยิ่งสิ่งที่ร้องออกมาจากใจ วันนี้ได้มารับใช้ ฝากไว้ในใจ
อ่าใครใครว่า
หอมหวนเทพรุ่งเรือง
ฝากไว้ในความหอมหวนวอนแฟน
เฮ้ย ชอบคู่นี้ เฮ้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  ชอบเล่นเนี่ย เฮ้ อ่าเต้นสวยๆครับอ่าเบิ้งครับอาจารย์วุฒิกำลังทายนะครับอ่า เก็บภาพ เฮ้เฮ้
กราบก้มบรรทาลูกขอขมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงช่วยเนรมิตให้แฟนจงรักจงหลง
เฮ้
เสียงที่ออดอ้อนคำวอนด้วยจิตจำนงหอมหวนใจให้เสื้อตรงหวังว่าแฟนคงจะให้แรงใจ ขอบคุณมาลัยกำลังใจด้านหน้าเวทีจะกี่เดือนกี่ปีของหวนคนนี้ยังเป็นคนเดิมแฟนไม่ตีจากยังรักยังเชียร์เหมือนเดิมขอกำลังใจเสริมแฟนเพลงจะได้ไหน กลับมาอีกทีพร้อมคุณความดีที่ยังหนุนส่ง เอฟ ซี ยังมั่นคงจะไม่ลืมลงแฟนเพลงเมตตาหอมหวนกลมกลางพี่น้องที่ช่วยนำพากำลังใจนั่นนะตราบสิ้นชีวาไม่ลืมไม่ลืม เสียงรำเสียงร้องทุกทำนองที่เคยออดอ้อนลูกชาวเมืองอุดรมาฟ้อนลูกหลานปู่ตาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตราบทั่วทิศเป็นเพลงเมตตาขอให้บุญรักษาที่ได้มาขับร้องกล่อมเพลง ขอเสียงแน่ค่ะยามขึ้นมาบนหน้าเวทีหากแม่ครูคนนี้จำได้บ่น้อแฟนจ้าขอเสียงแน่ข้างดังๆเถิดนะแฟนจ้า
เฮ้
ขอเสียงคนโสดที่ผัวไม่ได้ตามมาฝากขอเสียงแน่จ้า ถ้าผัวไม่มาถือว่าผัวไม่
ขอเสียงคนสิรวยหน่อยเฮ้
แม่ครูคนนี้นึกถึงความดี เอฟ ซี ทุกท่านฝากติดตามผลงานจะเป็นลูกหลานศิษย์ของปู่ตาบารมีเคยสร้างสะสมเคยทำกันมาฝากขอเสียงแน่จ้า เจ้าภาพจงเจริญ ทุกคนเถิดแฟน
ขอบคุณเจ้าภาพทุกท่านนะครับ กับหอมหวนวอนแฟน
ค่ะหอมหวนวอนแฟนนะคะเป็นชุดใหม่ ในคู่ขวัญสืบตำนานนะคะ อ่าผ่านไป ใจเย็นๆจะน้อยกับแห่ต้นกฐินไปน้ำกันพร้อมกับวานป่วยท่านนะคะ อาบัดนี้มาฟังอีกจากผลงานเพลงนะคะ แม่ห่างกับสร้างมาขึ้นบริลองฝนตกห้ามก่อน <laughs> เอามาฟังมือเดียวก็เปิดฟังนะคะอยู่ใน YouTube มีนะคะมีภาพพร้อม แล้วก็มี เอ็ม วี เพลง เอาเร็วๆนี่ก็หนี้บ่มมนะคะหนี้บ่มมเร็วๆนี่แหละ
ครับผม
ทายทำมือนี่แหละ <laughs>
อ๋อ
ของไทยมาถ่ายแล้ว
ครับผม
แม่ห่างกระซัง
อ่าก็โยกซ้ายโยกขวาไปด้วยกันครับไม่ห่างกะสร้างมาดามหวกไปใส่มาดามหวกไปใส่
เมื่อนั้นคือเสื่อนแท้อยู่ด้านหน้าเวทีที่ห่าวก็มู
เฮ้ เฮ้
ไปน้องสอบวันมา
เฮ้เฮ้
แม่ห้างจังเจ้า อยากสิเอาเป็นลูกเป็นเมีย
เฮ้เฮ้
ไผว่าเจ้าเสียได้มาเป็นเมียของอายได้บ่ คิดมักแห้งแห้งไอ้บ่เคยตีลูกที่บ่มีพอ
เจ้า
มาพบเจ้านี่นอแม่ห้างลูกสามคืองามแต่นอ
เฮ้ เฮ้
น้องเป็นแม่ฮ้างแต่บ่ได้ห่างคือกระทอ
เฮ้เฮ้เฮ้
ลูกบ่มีพ่อเขาทิ่มเขาปาหาลูกไป ขอเต้นหน้าหานเอาสิ่งที่ผ่านไปสู่เตาไฟ เป็นแม่ห้างใหญ่ ไผไผกะคงสิว่า
เฮ้เฮ้
แม่ห้างจังเจ้า ไผสิเว้า สิว่าบ่ดี แต่อายคนนี้ฮักหมดใจ บ่มีไผ คอง ไผตีว่าห่างมันบ่ได้ห่างคือกะตอแม่ห้างหัวทิ่มเจ้าน้องลูกจากอีพออายขอลา
น้องเป็นแม่ฮ้างใจยังว่างยากคนเข้าใจ คันเอาผัวใหม่ย่านเป็นคือผัวเก่าแท้นอ ขอเต้นหน้าหานให้มันสำราญหัวใจก่อนบ่ มือนี้เบรกแตกแล้วนอ พวกแม่ห่างใหญ่ขอทำใจก่อนนะ
ขอเสียงแม่ห้างใจไอว่างรับได้เสมอ คันใดมาเจอ กับผัวใหม่แล้วเจ้า สิอุ่น แม่นผัวสิปาแม่นผัวเจ้านี้ขาดความอบอุ่นใจนี้มอบให้แม่คุณขอมอบให้อุ่นให้กับ แม่ห่าง
เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ เจ๊เจ๊เจ๊ ล่มหัวตะไป
แม่ห้างจังเจ้า ไผสิเว้าสิว่าบ่ดี แต่อายคนนี้ฮักหมดใจ บ่มีไผ ทอ ไผตีว่าห่างมันบ่ได้ห่างคือตะทอแม่ห้างผัวทิมเจ้าน้องลูกอยากมีพออายขอรับ
น้องเป็นแม่ฮ้างใจยังว่างยากคนเข้าใจ
เฮ้
คันเอาผัวใหม่ย่านเป็นคือผัวเก่าแต่นอ ขอเต้นหน้าหานให้มันสำราญหัวใจก่อนบ่ เมื่อนี้เบรกแตกแล้วนอ พวกแม่ห่างใหญ่ขอทำใจก่อนนะ
ขอเสียงแม่ห้างใจไอวางรับได้เสมอ
เฮ้เฮ้
คันใดมาเจอ กับผัวใหม่แล้วเจ้า สิอุ่น แม่นผัวสิป่าแม่นผัวเจ้านี้ขาดความอบอุ่นใจนี้มอบให้แม่คุณขอมอบไออุ่นให้กับแม่ห้าง
เฮ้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 
อ่าแม่ห่างกระสร้างนะคะ อาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา อาจารย์วุฒิยาวจักสากปักก็ได้
เฮ้เฮ้เฮ้
เพลง ดีบ่งบ
เฮ้เฮ้
เอาอยู่ใส่มุม
อาสสวด ครับ อ่าล่ำถวายนะครับมาตรงกันกับวันที่สิบห้านะครับเป็นบุญวัดป่าบ้านเมือดพอดีนะครับผม ครับช่วงนี้นะครับพระท่านพระคุณเจ้านะครับกำลัง สันพระทหารเสาอยู่นะครับก็รอแห่ต้นกฐินน้ำกัน
รถรถสีนี่ของของคนนี้เนาะ
ของอาจารย์จ้อยครับอาจารย์จ้อยขยับรถเป็นเล็กน้อยได้ครับเด้อกับเป็นสีไทยทำละครว่าสันว่า โอ้ยเห็นว่ามันเก่าไปออกสากน้ำเนาะ รถก็ได้ ครับก็อย่าลืมนะครับเด้อก็อย่าลืมครับมาจ่อใกล้เข้ามาแล้วนะครับเพราะว่าจะเป็นตัวเลขคำนวณของแม่ครู่หอมหวนหรือว่าของเสียจวนนะครับพิมพ์ล่อไว้นะครับหรือว่าโค้งสุดท้ายขององค์ปู่ชีวขาวองค์ปู่ตานะครับที่จะประทานโชคให้ลูกให้หลานอ่าเพราะว่าออกพรรษาแล้วเด้นะครับอ่าออกพรรษาแล้วบุญกุศล นะครับบุญกุศลครับที่ ได้ร่วมเฮ็ดครับร่วมสร้างกับแม่ครู่มานะครับก็ขอให้ ครับ ได้โชคได้หมานน้ำกันนะครับเบิกบุญได้นะครับออกพรรษาแล้วนะครับ ตัวที่แม่ครู่เพิ่นนะครับเพิ่น บอกให้ไปหยิบไปหาไว้ก็มีเก้าเจ็ดเก้าศูนย์อ่าเก้าศูนย์หกศูนย์นี่ก็ประมาณประมาณนี้แหละนะครับเนาะครับหนึ่งหกหนึ่งเก้านี่แหละ ครับผมเฮากับพิจารณาเอานะครับเพราะว่าเงินทองทุกบาททุกสตางค์มันหายาก ครับมื้อนี้นะครับผู้ใดสิเสียบต้นกฐินนะครับเป็นกฐินร่วมของแม่ครู่นะครับร่วมบุญไปน้ำกันนะครับก็เสียบไปครับมาเสียบไปกับแม่ครู่เฮานะครับสาธุสาธุไปน้ำกันนะครับแอดยิมก็สิร่วมบุญไปน้ำ มีมีป้ายว่าครับเสียนเขียนให้เนี่ยครับเขียนป้ายของแม่ครู่ ครับคุณแม่เตียงทองนะครับก็มารวมเสียบต้นกฐินครับแม่คู่หอมหวนเฮาครับคุณแม่มาดามเลี้ยงนะครับเนาะครับผมเพิ่นหัวตะแล้วกฐินทางบ้านเพิ่นแล้วก็มาดามหัวนะครับมารวมเสียบต้นกฐินสาธุสาธุบุญกุศลที่ได้ร่วมกันนะครับเป็น ถือว่าเป็น เอฟ ซี หรือว่าเป็นเจ้าภาพก็ว่าได้นะครับต้นๆหลักๆเป็น แรงผลักดันซอยแม่คู่เฮาที่ได้ร่วมบุญร่วมกุศลใส่ไปทั้งได้นะครับคุณแม่หลายๆท่านนะครับอ่าอันนี้คุณแม่แม่มาดามแดงหรือว่าแม่แดงนะครับอ่าครับมารวมบุญคือกฐินสาธุสาธุให้ลานแตกเด้อแม่เด้ออ่าผู้ใดเป็นหนี้โยกะงวดที่มากก็ขอได้ปลดหนี้ปลดสินอ่าอ่าเป็นหนี้เจ้าเมื่อโยกะขอได้ปลดหนี้ปลดสินในบุญอ่าบุญบารมีองค์ปู่ชีพขาวพร้อมปู่ตานะครับดลบันดาลให้ลูกหลานนะครับคุณแม่มาได้ใส่ครับเนี่ย บ้านแม่คุณแม่ยังครับ อ่าคุณแม่มัทนาคนสวยครับอ่ามารวมบุญกฐินครับอ่าแม่คู่หอมหวนเฮาสาธุสาธุนะครับเนาะอ่าครับอันนี้น้องยังครับนี่เขียนกระดาษ ครับ น้องแพ้นะครับก็เลยมาหากันโดนน้องแพ้มารวมบุญกฐินอ่านั่นแม่คู่หอมหนึ่งร้อยบาทครับผมแล้วก็อ่าเก้กอบกุลหรือว่าน้องอันอันนะครับอ่าครับเสียบต้นกฐินหนึ่งร้อยบาทสาธุสาธุอ่าแล้วก็อ่าอันนี้ครับ เลขาคนสวยนะครับคือว่าเกี้ยวเก๋ อ่ายุกินะครับมาเสียบต้นกฐินครับ หนึ่งร้อยบาทสาธุสาธุนะครับอ่าได้ร่วมบุญอ่าซอยกันนะครับให้ตัวเลขของปูเฮาเขา ไอทิดจอย มาทักขวางอำนวยการนะครับ บอกแล้วบอกแล้วว่าขยับรถเนี่ยเนี่ย เอาได้เยอะบ่เออเห็นว่าเพิ่นผู้ให้กับเพิ่นเก่ากล้องน้ำแน่รถก็ได้อ่าธรรมศาสตร์อยู่ดอกครับมาเด้อครับผู้ใดสิมารวมบุญนะครับอ่าได้แห่นำกันครับอ่าอันนี้ครับ เอฟ ซี นะครับทางอ่า ครับไอ